ไม่มีใครเก่งคนเดียว แต่ละคนล้วนมีความเชี่ยวชาญที่ต่างกัน และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ธนาคารทิสโก้มีเพื่อนในหลากหลายธุรกิจ เรามีเพื่อนที่เชี่ยวชาญทั้งในด้าน Financial จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนชั้นนำถึง สิบสี่ แห่ง ซึ่งพร้อมเสิร์ฟกองทุนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ เพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น พันธมิตรธุรกิจประกัน ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ทั้งด้านประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ประกันบำนาญ ที่เหมาะกับการวางแผนสุขภาพ และการเงินระยะยาว ไม่เพียงเท่านี้ เรายังมีเพื่อนในกลุ่ม Non-Financial ซึ่งประกอบด้วย โรงพยาบาลรัฐและเอกชนชั้นนำระดับประเทศ เพื่อตอบโจทย์การให้ความรู้ และการให้บริการนวัตกรรมทางการแพทย์แก่ลูกค้า รวมถึงพันธมิตรในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษ ด้านโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับลูกค้าวัยเกษียณ ธนาคารทิสโก้ และพันธมิตร พร้อมที่จะเดินหน้านำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลาย รวมถึงมอบสิทธิพิเศษต่างๆ ให้แก่กลุ่มลูกค้าเวล